คุณผู้ชมครับหลังจากตีจังหวัดเชียงรายนะครับมีการระบาดของโควิด -19 ขึ้นมาครับพี่น้องประชาชนก็มีความวิตกกังวลเหมือนกันใครรับวัคซีนเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่เราพูดกันว่าวัคซีนการจัดสรรอาจจะบ่ทั่วถึงกับพี่น้องจังหวัดเชียงรายเนาะ
แม่นเจ้า น้อย
มากำน้อยอย่างเงี้ยนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับเปิดกันเลยได้ทุ่มสตังค์กว่า100 ล้าน
แม่นเจ้านักขนาดเลย
สั่งวัคซีนมานะครับเพื่อที่จะเอามาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับและในเรื่องนี้จะเป็นจะได้นะครับเราจะได้อู้จากับทางนายกอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายผ่านระบบสูงนะครับนายกสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้าขออนุญาตห้องท่านนายกนกนะเจ้า
เจ้ายินดีเจ้า
เจ้าท่านนายกเจ้าตอนนี้ถ้าอู้ถึงสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่เจียงไฮ้หลายตีหลายตังก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่พี่น้องประชาชนบอกว่าแล้ววัคซีนล้อมาได้จะได้ฉีดหันบอกว่าทางอบจ.เองตอนนี้เขามีการทุ่มงบ ต้องบอกว่าหลักร้อยล้านเลยตีจะไปซื้อวัคซีนมาคือพี่น้องประชาชนได้ฉีดอยากจะถามท่านนายกว่า ตอนที่เขาตัดสินใจที่จะทุ่มงบจำนวนเนี่ยไปซื้อเขากึดจะไรเจ้า
ครับ
ก็จากสืบเนื่องที่ว่าเราหันว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยมันเข้ามาเมินละในบ้านเฮาเนี่ยนะเจ้า
ครับ
เจ้า
แล้วตั้งแต่เดือนมิถุนามาเนี่ยคือระลอกที่3ก็บ่ได้หยุดยั้งลงไปเลยแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีการแพร่ระบาดที่มันหนักขึ้นหนักขึ้นตัวเจ้าเองเนี่ยในความวิตกกังวลก็คือว่าวันเนี้ยพี่น้องชาวบ้านบ่ได้กล้าบ่ได้ขาย หลายๆภาคส่วนนะเจ้าและเกือบจะทั้งหมดเลยเปิ้นได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาด ยิ่งเรามีมาตรการที่เข้มงวดมากเท่าไหร่นั่นหมายถึงการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็จะต้องถูกอยู่ในกรอบของความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นการใช้ชีวิตการค้าการขายพ่อค้าแม่ขายโรงแรมร้านค้าร้านอาหารธุรกิจต่างๆเนี่ยแทบจะล้มลงเป็นโดมิโน ตัวเจ้าเองเนี่ยตั้งแต่เจ้ารับตำแหน่งเข้ามาก็ได้รับทราบในสถานการณ์ได้เห็นแล้วก็ได้ยินการร้องเรียนการร้องขอการบอกกล่าวจากพี่น้องประชาชนมากมายเจ้า
เจ้า
ครับ
จึงทำให้ว่าจากสถานการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นนับวันชาวบ้านเดือดร้อน การมอบวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนโดยรัฐบาลนั่นน่ะเปิ้นก็มีการทยอยมามอบให้ประชากรในจังหวัดเชียงรายเราเนี่ยมีถึง 1,280,000 กว่าคนวันนี้
อืมครับ
เจ้า
มีอายุ8ปีขึ้นไปเนี่ยที่จะต้องได้รับวัคซีนเนี่ยมีร่วม 800,000 กว่าคนทั้งนี้ วัคซีนที่เราทยอยได้รับจากภาครัฐนั่นน่ะมันก็ยังบ่เพียงพอณปัจจุบันที่เช็คดูเนี่ยก็เพิ่งจะประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรที่สามารถจะได้รับการฉีดวัคซีนนะคะจึงหันว่าสิ่งที่จะมาช่วยเหลือและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้เร็วเท่าไหร่
ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดวัคซีนคือสิ่งที่จะมาหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้เจ้า
เจ้า
ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะตีจะอยากให้พี่น้องประชาชนได้รับวัคซีนกันทั่วหน้าทั้งจังหวัดเพราะว่าพี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงรายหนักเหมือนกัน
แม่นเจ้าและอีกช่วงนี้น่าเป็นห่วงเลยตัวเลขมันเพิ่มขึ้นก็อย่างตีท่านนายกนกบอกว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะปอก้าแม่ขายเนี่ยได้ปิกมากล้าขายเหมือนเดิมใจชีวิตเหมือนเดิมและอย่างอี้เรื่องของความคืบหน้าแล้วเจ้าเฮามีการสั่งจองไปแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วเจ้า
ครับ แม่นครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการรอเนื่องจากว่าเราได้จองไปตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ทางสถาบันได้มีการประกาศออกมาว่าจะมีวัคซีนทางเลือกตัวเจ้าเองนะก็ได้ปรึกษาหารือกันกับมวลสมาชิกสภาสจ.ในจังหวัดเชียงรายของเราแล้ว
ครับ
เจ้า
ก็มานั่งดูว่างบประมาณของอบจ.ที่เรามีเนี่ยมันมีจำนวนเท่าใดเขาก็มาดูว่าเงินสำรองจ่ายที่มีในขณะเดียวกันเงินสะสมที่มีเนี่ยแล้วเราสามารถไปช่วยเหลือประชาชนได้เป็นจำนวนเท่าใดจึงได้พอได้คำนวณมาปุ๊บวันที่ทางสถาบันประกาศให้จองคือวันที่14ที่ผ่านมาเขาก็รอจองทันทีเลยค่ะจำนวน
อื
100,000 โดสเพื่อมาเติมเต็มในวัคซีนที่รัฐบาลจัดให้กับประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายค่ะ
ม ครับนายกครับอย่างเจอี้สมมุติว่าถ้าจองไปแล้วแล้วก็ได้รับวัคซีนมาแล้วทางอบจเขาจะมีการจัดสรรวัคซีนที่เขาได้มาจะใดครับนายกครับ
เจ้า
ในจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยในการควบคุมโรคติดต่อไวรัสโควิดเนี่ยก็มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการชื่อว่าคณะกรรมการ ควบคุมป้องกันโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ
เจ้า
แล้วซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการก็ประกอบไปด้วยคุณหมอนะคะทางนายแพทย์ทางสาธารณสุขตลอดจนถึงในส่วนของ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะคะซึ่งในคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยได้จัดทำแอปพลิเคชันขึ้นมาชื่อว่าเชียงรายร่วมใจ
อื
นะคะทั้ง
อื
มเจ้า
ม
ท่านเชียงรายร่วมใจเนี่ยก็จะเป็นการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงรายที่มีอายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มาลงทะเบียนนะคะมาลงทะเบียนเพื่อมาฉีดวัคซีนนะคะเพื่อมาฉีดวัคซีนดังนั้นวัคซีนที่อบจ.เชียงรายจัดหามาได้นะคะก็จะมอบให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อไปเป็นผู้บริหารจัดการทั้งหมดนะคะได้มาจำนวนเท่าใดก็มอบให้คณะกรรมการทั้งหมดเลยเจ้า
อ๋อ
อ๋อไม่ได้หมายความว่า ตังอบจจะเป็นคนดำเนินการจัดการเองอี้แม่นก่อครับ พอได้วัคซีนมาแล้วก็จะหื้อตังจังหวัดเป็นคนดำเนินการเองอี้จะอี้แม่นก่อครับนายกครับ
ได้มอบให้กับคณะกรรมการจังหวัด คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจะเป็นผู้บริหารจัดการค่ะ
อ๋อ
ซึ่งในแอปพลิเคชันเชียงรายร่วมใจเนี่ยก็จะมีผู้ที่มาลงทะเบียนทั้งหมด และวัคซีนที่ได้มาบอกว่าจะเป็นจากภาครัฐได้มาจำนวนเท่าไหร่ ก็คณะกรรมการก็จะบริหารจัดการฉีดให้กับประชาชนเรียงตามลำดับในการลงทะเบียน และอบจได้มาจำนวนเท่าใดก็จะเอามาเติมเต็มในส่วนของข้อมูลในส่วนของผู้ที่ได้มาลงทะเบียนใน เชียงรายร่วมใจนี้นะคะ
ครับ
นั่นหมายความว่าวัคซีนตีได้มาตึงหมด เอาไปโฮะรวมกันก่อน แล้วก็ฮื้อตั้งจังหวัดเป็นคนจัดสรรเอง ปีน้องประชาชนหลายคนฟังแล้วบอกว่าอะตอนเนี้ยถ้าไปลงทะเบียนก่อนได้รับวัคซีนตีรัฐจัดฮื้อแน่นอน แต่ไผตีลงทะเบียนหลังจากนี้อาจจะมีความหวังตีจะได้รับวัคซีนของตังอบจจะอีบะใจมันก็เจ้า
การที่พี่น้องประชาชนลงทะเบียนก็จะเรียงตามลำดับของที่มีการลงทะเบียนไว้นะคะ
ครับ
วัคซีนที่ได้มาจากภาครัฐจำนวนเท่าใดก็ทยอยฉีดไปตามลำดับในการลงทะเบียนอบจ.เจียงไฮ้ได้สั่งซื้อวัคซีนชิโนฟาร์มจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ไปนะเจ้าได้มาจำนวนเท่าใดเปิ้ลก็จะทยอยให้เหมือนกันณขณะนี้เฮาเองเฮาก็ยังไม่ได้รับการจัดสรรจากที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เตื้อนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเปิ้ลจัดสรรมาให้เป็นจำนวนเท่าใดเฮาก็จะนำไปมอบให้คณะกรรมการควบคุม โรคติดต่อจังหวัดนะคะในการที่
ครับ
เจ้า
จะนำไปฉีดเลี้ยงไปเรื่อยๆนะเจ้า
อืมครับตั้งสถาบันไปได้แจ้งมาก่อครับนายกว่าเขาจะได้รับวัคซีนในช่วงเดือนไหนอย่างไรอะครับ
อืม
ตามที่ได้มีการสอบทานข้อมูลปิ๊กไปนะเจ้าเปิ้ลบอกว่าประมาณเดือนกรกฎาเนี่ย
ครับ
อื
ทางอบจ.
ม
เจียงไฮ้ก็จะได้รับการจัดสรรวัคซีนมาส่วนหนึ่ง
อืม
การที่วัคซีนที่จะได้รับมาเนี่ยในล็อตที่2ของทางราชวิทยาลัยเนี่ยเปิ้ลก็จะมีการจัดสรรไปให้กับอบจ.ต่างๆที่มีการสั่งจองทั่วประเทศนะคะ
อื
ครับ
ก็จะจัดสรรแบ่งๆกันไปนะเจ้า
ม เจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนตีอยากรับวัคซีนในพื้นที่จังหวัดเจียงไฮ้รวมไปถึงคนตีไปทำงานต่างจังหวัด สามารถปีกไปรับวัคซีนตีจังหวัดเจียงไฮ้อีได้ก็เจ้าท่านนายกเจ้า
เจ้าทุกคนนะคะคนเจียงไฮ้ทุกคนสามารถลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเจียงไฮ้ร่วมใจได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะมาฉีดวัคซีนที่จังหวัดเจียงไฮ้ได้เจ้า
อ๋อครับ
การลงทะเบียนในแอปเป็นการจองวัคซีน แต่บ่สามารถเลือกยี่ห้อได้แม่นก็เจ้า
ก็อย่างที่นำเรียนนะเจ้าว่าในแอปพลิเคชันเชียงรายร่วมใจเนี่ยเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายนะคะเฮาทุกคนคนเชียงรายทุกคนที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนเฮาก็จะมาลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเชียงรายร่วมใจกันไปนะคะซึ่งในแอปพลิเคชันนี้
ครับ
ก็จะมีวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรมาจากในส่วนของภาครัฐนะเจ้าและในส่วนของอบจ.เชียงรายที่นำมาเติมเต็มให้นั่นเองเจ้า
เจ้า
ครับ อันนี้ก็จะ
นอกจากวัคซีนซิโนฟาร์มตีเฮาไปจอง100,000 โดสแล้วในอนาคตเจ้าท่านนายกเพราะว่า100,000 โดสนี่มันแบบเพียงพออยู่แล้วในอนาคตถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนมีความต้องการตีจะอยากฉีดวัคซีนนักขึ้นแหมอินะเจ้าเฮาวางแผนไว้ก็เจ้าว่าในอนาคตเขาจะมีการจองวัคซีนมาให้พี่น้องประชาชนได้ฉีดกันเพิ่ม
สำหรับในส่วนของงบประมาณของอบจ.นะคะ
ครับ
อบจ.นั่นเนี่ยเรามีงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งตอนนี้ยังที่นำเรียนว่าเมื่อเกิดสถานการณ์นี้ในความวิตกกังวลเจ้าเองอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาเติมเต็มในการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนคนเชียงรายซึ่งอย่างที่นำเรียนว่าคนที่จะสามารถได้ฉีดเนี่ยตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยในจังหวัดเชียงรายมีร่วม 800,000 กว่าคนเลยทีเดียว
อื
เจ้า
นะเจ้า
ม
วัคซีนวันนี้ที่อบจ.เชียงรายไปจัดหามาได้เนี่ย เกิดจากเม็ดเงินที่เราได้มีการคำนวณจากในส่วนโครงการที่มีความจำเป็นน้อยนะคะเราก็พยายามตัดโครงการต่างๆเหล่านั้นด้วยงบประมาณของอบจ.เชียงรายเราเนี่ยเราก็เป็นจังหวัดที่น้อยเราก็มีงบประมาณอยู่จำกัดนะคะ
ครับ
100 ล้านบาทที่อบจ.เชียงรายพยายามไปเคาะขอดเอามาได้เนี่ยจากในส่วนสำรองจ่ายก็ดีนะเจ้าจากในส่วนของเงินสะสมที่มีเนี่ยวันนี้เหมือนจะเทหน้าตักไปละ
เจ้า
อื
อ่
เขาหันว่าชีวิตของประ
ม
า
ชาชนเนี่ยมีความสำคัญวันนี้ช่วย 50,000 คนช่วย 100,000 คนหรือช่วยได้เพียง1คนเจ้าก็ถือว่าชีวิตคนเชียงรายนั้นมีค่าที่เราควรที่จะทำดังนั้นวันนี้ถ้าหากจะถามว่าในส่วนของงบประมาณของอบจ.เชียงรายมันมีอยู่จำกัดเราเองเขาก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะเจ้าว่าวันนี้บอกว่าจะเป็นวัคซีนยี่ห้อไหนนะคะหรือในส่วนที่อบจ.เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคนเฮาเนี่ยมีค่าในทุกๆคน การที่เฮาได้รับวัคซีนก็คือการที่จะทำให้เฮาเนี่ยหยุดยั้งการแพร่ระบาดทำให้เฮาเมื่อเฮาพลาดไปรับเชื้อมาเมื่อเฮาเจ็บเมื่อเฮาป่วยเฮาจะป่วยบ่หนักและเฮาจะบ่ถึงขั้นที่เสียชีวิตเฮา
เจ้า
save ตัวเฮาเองเฮา save คนในครอบครัว
ครับ
วัคซีนทุกชนิดแม้ว่าวันนี้นะเจ้านกเองก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนว่าอยากจะขอให้หมู่เฮานะเจ้าเฮามีสติ เฮาช่วยๆ กั๋นกึ๊ดหื้อรอบคอบ ว่าวันนี้บอกว่าวัคซีนจะยี่ห้อไหน
เจ้า
วัคซีนตี้เฮาได้รับอาจจะบ่ใจ้บอกว่าเป๋นวัคซีนตี้ดีที่สุด แต่วันนี้เมื่อเฮาได้รับวัคซีนแล้ว เฮาเจ็บ เฮาป่วย
ครับ
เฮาจะบ่ป่วย เฮาจะบ่ถึงขั้นเสียชีวิต เฮาเซฟตั๋วเองได้แล้ว เฮายังได้เซฟหมอ เซฟพยาบาล ซึ่งเฮาน่าจะได้เซฟเขาเหล่าเนี้ยในก๋านตี้จะไปดูแลผู้ป่วยในรายอื่นๆ ในขณะเดียวกั๋น เฮาเซฟสถานที่ เซฟเตียงนะคะ เซฟยา เพื่อหื้อผู้ป่วยนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นป่วยในโรคต่างๆ ปี้น้องประชาชนคนในครอบครัวของเฮา หากมีอาก๋านเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆ เฮายังสามารถตี้จะเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลได้นะเจ้า อันนี้ก็ตั๋วเจ้าเองก็ เจ้าก็อยากจะฝากบอกไปยังปี้น้องประชาชนคนเจียงฮายทุกๆ คนนะเจ้า
ครับ ครับ นายกครับ อู้เถิงก๋านประชุมสภาของเฮาตางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงฮายนะครับ อันตี้ประชุมครับ ตึงสมาชิกก็ดี ตึงนายก ตึงผู้บริหารก็ดี ได้มีแนวตางช่องทางอื่นๆ แหมก่อครับ สำหรับก๋านจ้วยเหลือปี้น้องประชาชนในพื้นตี้จังหวัดเจียงฮายตี้ได้ฮับผลกระทบจากโควิด-19 อะครับ นายก
เจ้า นอกเหนือก๋านตัดสินใจ๋ร่วมกั๋นในส่วนของตั๋วเจ้าเองนะคะ กับปี้น้อง สจ. นะคะ สมาชิกสภาทั้งจังหวัดเจียงฮาย ในเรื่องของก๋านตัดสินใจ๋ตี้จะนำเม็ดเงินตี้มีเนี่ยไปจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ย เพื่อมาเติมเต็มวัคซีนฉีดหื้อกับปี้น้องประชาชนคนเจียงฮายแล้วนะคะ ก็ยังมีก๋านนำงบประมาณตี้มีเนี่ยนะเจ้า นำไปจัดหาจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆ ในก๋านเอาไปดูแลปี้น้องประชาชน โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่ม อสม. ซึ่งเป๋นทัพหน้าตี้จะลงไปหื้อข้อมูล ลงไปจ้วยกั๋นดูแลปี้น้องประชาชนในแต่ละชุมชน บ่ว่าจะเป๋นเรื่องแมส บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของสเปรย์แอลกอฮอล์ หรือแม้กระทั่งก๋านช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบต่างๆ เช่น ในส่วนของถุงยังชีพนั่นเองนะเจ้า
เจ้า
ครับ
ท่านนายกเจ้า มีคุณผู้ชมตางบ้านเปิ้นฝากถามมาว่า ในกรณีตี้เป๋นผู้ตี้ได้ฮับวัคซีนครบสองเข็มแล้ว สามารถเดินทางเข้าพื้นตี้จังหวัดเจียงฮายได้ก่อเจ้า
สามารถเดินทางเข้ามาได้นะเจ้า ท่านก็แค่โชว์หื้อกับในส่วนของผู้ตรวจนะเจ้า เมื่อเดินทางมาถึงนะคะ ก็แสดงตนว่าเฮาได้รับวัคซีนมาครบแล้ว ในขณะเดียวกันนะคะ ผู้ที่ได้รับวัคซีนวันเนี้ย จากตี้สถานการณ์ก๋านติดต่อของทางทีมหมอและพยาบาลตี้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ถึงแม้เฮาจะได้รับวัคซีนแล้วครบแล้วสองเข็มเนี่ย แต่เฮาก็มีโอกาสที่จะไปรับเชื้อมาได้ ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยนะเจ้า ก็อยากจะเมื่อท่านเดินทางเข้าไปในครอบครัว ก็หื้อท่านใจ๊มาตรการ DMHTTA นะคะ
เจ้า
ก็ในก๋าน ตัวนะเจ้าในการดูแลใส่แมสล้างมือแล้วก็พยายามแยกตัวออกจากใน ครอบครัวของเฮาก่อนโดยเฉพาะในส่วนของครอบครัวเฮาที่มีป้าอุ๊ยแม่อุ๊ยมีคนเฒ่าคนแก่อยู่ในครอบครัวตัวเองนะเจ้าก็อยากจะให้เฮาแยกและระมัดระวังตัวเองตัวเองนะเจ้า
เจ้า
ครับ
เบื้องต้นถ้าอู้ถึงมาตรการหลักๆของจังหวัดเจียงไฮ้ตอนนี้เจ้าทานายกมีอะหยังพ่องตีคนจะเดินทางไปเจียงไฮ้ควรจะฮู้พ่องเจ้า
สิ่งที่อันดับแรกนะเจ้าผู้ที่จะเดินทางเข้ามาจังหวัดเชียงรายบอกว่าท่านจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าท่านจะเป็นประชาชนคนในจังหวัดเชียงรายหรือจากในสถานการณ์ที่มีการปิดนะคะแล้วมีครอบครัวที่จะต้องเดินทางกลับเข้ามาในเชียงรายจังหวัดเชียงรายยินดีต้อนรับนะเจ้าแต่ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ระมัดระวังตัวเพื่อที่จะดูแลตัวเองและดูแลคนในครอบครัวในชุมชนของท่านที่ท่านต้องเดินทางเข้ามาอันดับแรกนะเจ้า
ครับ
อบจ.เชียงรายได้ทำเพจขึ้นมาชื่อว่าเพจฮักเจียงไฮ้
อ
เมื่อท่านเดินทางเข้ามาเนี่ยเมื่อท่านได้เข้าไปลงทะเบียนอย่างง่ายในแอปพลิเคชันนี้นะคะซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะบอกถึงสถานที่ที่ท่านจะไปนะคะและระยะเวลาที่ท่านจะได้เดินทางไปถึงในขณะเดียวกันแอปพลิเคชันนี้จะส่งต่อไปยังผู้นำในพื้นที่ที่ท่านจะเดินทางเข้าไปเขาก็จะไปแนะนำท่านนะเจ้าว่า
ืม
ครับ
ท่านจะปฏิบัติตัวอย่างไรที่ท่านอยู่ในครอบครัวท่านจะปฏิบัติตัวอย่างไรที่ท่านจะอยู่ในชุมชนนี่อย่างปลอดภัยเจ้า
อ๋อจื่ออย่างก็ครับฮักจังหายอีกครับนายกครับ
เจ้า ฮักเจียงไฮ้
ฮักเจียงไฮ้ค่ะเป็นภาษาเมืองนะเจ้าฮักเจียงไฮ้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไผ่ตีจะเดินทางเข้าไปเจียงไฮ้
ครับ
ต้องฮักเจียงไฮ้ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนี้ตัวนะเจ้า
ก็จะง่ายดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าจังไฮก็คือยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่หลายๆคนใครไปแอลอยู่เองนะพูดถึงอ่ะ
แม่นเจ้า ท่านนายกเจ้าถ้าอู้ถึงช่วงสถานการณ์โควิด-19 ระบาดทางอบจ.เจียงไฮ้เองเขาได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนของกระเจ้า
ก็ตลอดนะคะตั้งแต่ระยะเวลาที่พอมีสถานการณ์โควิดยิ่งช่วงที่สถานการณ์ที่เริ่มมีการแพร่ระบาดหนักเนี่ยเราก็บ่ได้นิ่งนอนใจเจ้าเองลงพื้นที่ไปทุกๆพื้นที่ในขณะเดียวกันนอกเหนือจากการไปเยี่ยมเยียนในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงเป็นสีแดงเนี่ยนะคะเขาก็จะลงไปดูแลไปดูว่าพี่น้องประชาชนนั่นเพิ่นเดือดร้อนจากสถานการณ์เนี่ยมากมายขนาดไหนอบจ.เจียงไฮ้สามารถที่จะเข้าไปช่วยดูแลเปิ้ลในส่วนไหนตามอำนาจหน้าที่ได้พ่องนะเจ้าเราก็จะลงไปดูแลนะคะที่ผ่านมาตลอดจนถึงในส่วนของ
ครับ ครับ
บุคลากรทางการแพทย์บอกว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลก็ดีบอกว่าจะเป็นในส่วนของสาธารณสุขก็ดีบอกว่าจะเป็นในส่วนของอสม.ก็ดีหากได้มีการร้องขอ เพื่อขอรับการสนับสนุนในส่วนของวัสดุครุภัณฑ์ที่บัจจยามายังอบจ.เจียงไฮ้อบจ.เจียงไฮ้ก็พยายามเฮาก็ได้หางบประมาณแล้วก็จัดสรรเข้าไปเติมเต็มให้กับเขาเหล่านั้นให้กับในส่วนขององค์กรเหล่านั้นนะเจ้า
อืมครับและอย่างถ้าพี่น้องประชาชนจะไปติดต่องานอะไรอย่างต่างๆตีสำนักงานอบจอีโลครับเขามีมาตรการเข้มงวดจะได้พองครับนายกครับ
ก็เหมือนกันนะคะเหมือนกันทุกที่อบจ.เจียงไฮ้เนี่ยเราจะมีพื้นที่ในการดูแลอยู่หลายพื้นที่โดยเฉพาะนอกเหนือจากที่สำนักงานเราแล้วก็จะมีที่ขนส่งนะคะสถานีขนส่งแห่งที่2ในทุกๆแห่งเจ้าก็ได้มีการวางมาตรการที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนั่นก็คือว่าเมื่อท่านเดินทางเข้ามานะจะเข้ามาเนี่ยก็จะมีป้ายประกาศป้ายบอกมาตลอดว่าท่านต้องจอดรถอยู่บริเวณไหนท่านจะต้องเดินเข้ามาในประตูทางทิศทางไหนก่อนที่จะเข้ามาถึงเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะเราก็จะมีป้ายบอกแม้กระทั่งในส่วนของสถานีขนส่งแห่งที่2เนี่ยก็จะมีตัว
ครับ อืม ครับ
QR code นะเจ้าแปะติดอยู่ในทุกๆที่และอยู่บนรถโดยสารประจำทางและบนรถที่จะเข้ามานะคะที่จะเข้ามาในจังหวัดเชียงรายตลอดจนถึง เราก็มีการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวไปยังบริษัทต่างๆนะคะบริษัทรถเนี่ยเมื่อมีการประชาสัมพันธ์เมื่อผู้โดยสารขึ้นรถนะคะในการที่จะเดินทางเข้ามาจังหวัดเชียงรายนะคะ
อืมก็จะเป็นมาตรการที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติเนาะเวลาเตียวตามเข้ามาถึงเจียงไฮ้แล้วก็ไปปะปอเวลาจะมีด่านเขาก็สามารถโชว์ได้ว่าเขารับวัคซีนแล้วอยู่ระหว่างการจองวัคซีนอยู่จากนั้นไปก็สามารถไปทำธุระไปแอลตามจุดต่างๆของจังหวัดเจียงไฮ้ได้
อ่าแม่นเจ้า แม่นเจ้า สุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านนายกฝากความห่วงใยและกันเจ้าถึงปีน้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเจียงไฮ้รวมไปถึงพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดโควิด-19
ครับ
อยู่ตอนนี้เชิญได้เลยเจ้า
เจ้าในส่วนของตัวเจ้าเองนะคะเจ้าเป็นคนเจียงไฮ้ เจ้าก็มองว่าเจียงไฮ้เนี่ยคือบ้านของเจ้าเป็นบ้านหนึ่งหลัง ประชากรในจังหวัดเจียงไฮ้ทุกๆคนก็คือสมาชิกในครอบครัวเพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าอยากจะให้สมาชิกพี่น้องทุกคนในครอบครัวในปลอดภัยอย่างที่นำเรียนว่าเมื่อสถานการณ์ที่โมเฮากำลังเจอกันอยู่ณขณะนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ น่าวิตกกังวลอย่างมากเป็นความห่วงใยอย่างมากเพราะมันหมายถึงทั้งชีวิตและทรัพย์สินและการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคนอยากจะให้ทุกคนได้ใจสติเจ้าและที่สำคัญที่สุดวันนี้การร่วมกันนะคะเรามาลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีน บ่ว่าวัคซีนนั่นจะมาจากในส่วนไหนนะคะ วัคซีนตี้เฮาได้รับมาอาจจะบ่ใจ้วัคซีนตี้ดีที่สุดก็ได้ในความคิดของเฮา
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันวัคซีนนั่นมันทำหื้อเฮาปลอดภัย เมื่อเฮาไปสัมผัสกับโรคแล้ว เฮาจะบ่เจ็บป่วยถึงขั้นหนักและเสียชีวิต อันนี้เป็นการป้องกันตั๋วเฮาเองและคนในครอบครัว ในขณะเดียวกันนะเจ้า อย่างตี้ได้นำเรียนว่าเฮายังได้เซฟในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ บ่ว่าจะเป็นคุณหมอ บ่ว่าจะเป็นพยาบาลนะคะ ซึ่งทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะไปดูแลรักษาผู้ป่วยอื่นๆ ที่อาจจะเป็นญาติพี่น้องของเฮาอีกก็ได้ เฮาสามารถที่จะได้เว้นนะคะ มีสถานที่ มีโรงพยาบาล มีเตียงเพียงพอสำหรับการดูแลพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆ ได้นะคะ อันนี้คือเป็นประเด็นที่สำคัญ และเจิญจวนทุกท่านนะเจ้า เฮามาฉีดวัคซีนเนี่ยไปตวยกั๋น เมื่อก๋านลงทะเบียนนี้ หากว่าคนในครอบครัวของเฮาเนี่ยนะเจ้า อาจจะเป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย อาจจะลงทะเบียนในส่วนของเชียงรายร่วมใจนี้บ่ถนัด ท่านเองก็จ้วยในก๋านลงทะเบียนหื้อเปิ้นนะคะ ครับ หื้อเปิ้นได้มีโอกาสในก๋านมารับวัคซีนเนี่ยไปตวยกั๋น ในขณะเดียวกั๋นนะเจ้า เฮามีผู้ช่วยก็คือ อสม. ในแต่ละหมู่บ้าน แจ้งหื้อ อสม. ในก๋านนำข้อมูลนี้เพื่อที่จะไปส่งต่อหื้อกับทาง สสอ. ได้มีก๋านลงทะเบียนในเชียงรายร่วมใจ และท้ายที่สุดแล้วนะคะ เมื่อหมู่เฮาได้รับวัคซีนกั๋น พวกเราทุกคนปลอดภัย เฮายังมีมาตรก๋านตี้เฮายังใจ๊อยู่ ก็คือ DMHTTA
ครับ
แล้วท้ายที่สุดแล้วเมื่อหมู่เฮาทุกคนในจังหวัดเจียงฮาย เฮาได้รับวัคซีนกั๋นอย่างครอบคลุมแล้ว เฮาจะกลับมาใจ๊ชีวิตอย่างปกติสุข เฮาสามารถทำมาหากิ๋น คนเจียงฮายทุกคนจะปลอดภัยเจ้า
เจ้า ครับ ข้าเจ้าเองเป๋นคนเจียงฮายเหมือนกั๋นเจ้า อยู่ในปื้นตี้ตี้มีก๋านแพร่ระบาดอยู่ต๋อนนี้
ครับ
จองคิวฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ท่านนายกเจ้า ต๋อนนี้รอคิวอยู่
เจ้า เจ้า ค่ะ ทั้งนี้ก็ทุกคนนะคะ ก็อย่างตี้นำเรียนว่าวัคซีนทุกๆ ชนิดนะคะ วันนี้เฮาก็เอามาใจ๊เป๋นก๋านสร้างภูมิคุ้มกั๋นหื้อกับตั๋วเฮาเองในขณะเดียวกั๋นเจ้า
ครับ
ก๋านลงทะเบียนนั่นเนี่ย หลายๆ คนถามเจ้า ว่าจะมาลงตี้ อบจ. ได้ก่อ ก็อย่างตี้นำเรียน เฮาไปลงทะเบียนร่วมกั๋นตี้เชียงรายร่วมใจนะคะ
เจ้า
แล้วก๋านฉีดวัคซีนนั่นก็จะบ่มีกำหนดว่าจะเอากลุ่มไหนมาฉีดก่อน หรือใครจะต้องมาฉีดก่อน ทุกคนที่มาลงทะเบียนก็จะเรียงลำดับได้รับวัคซีนเรียงไปเรื่อยๆต๋ามจำนวนวัคซีนตี้เฮาจะทยอยได้รับมาจากภาครัฐ
ครับ
และก๋านนำวัคซีนนั้นมาเติมเต็มจาก อบจ. เจียงฮายนั่นเองเจ้า
เจ้า
ครับ วันนี้ยินดีจะนักนะครับ นายกครับ เดี๋ยวจะใดถ้ามีโอกาสหน้าคงจะได้อู้จ๋าและก็สอบถามกับนายกแหมใหม่นะครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับนายกครับ
เจ้า
ครับ เป๋นก๋านอู้จ๋ากั๋น